ฮะ
ร้อนน่าดู
ร้อนน่าดูกินกินเขาเดี๋ยวได้เข้าห้อง ผัดถั่วงอกต้มปลาหมอเมื่อวาน ปลานี่แหละ
ไม่ค่อยหิววันนี้
ไม่ค่อยหิว ฉันก็ไม่เห็นแกหิวสักวันแกก็ไม่หิวทั้งวันทุกวันเนี่ย ใช่ไหม ยังไม่เห็นกินอีกก็ เอาอะไรก่อน
อ้าวมึงไม่กินเหรอ
ไม่กินแล้ว
อ๋อ
กู
ร้อนวะ
หืม
ไป
กินกับเยอะๆไม่ใช่กินข้าวเปล่าๆอย่างนั้น นี่คือเครื่องมือดักจับก้างนะคะทุกคน เนี่ย นี่คือเครื่องมือ มันอาจจะ ดูไม่ค่อย <laughs> สวยเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นเครื่องมือไง ที่เราต้องมันสามารถดักจับก้างได้ กินปลาแล้วก็ต้องกินกุ้ง เครื่องบด ยายเขาจะกินกับไม่เยอะ เราก็ต้องบริการตักให้หน่อย น้ำแกง น้ำผัดเนี่ยราดไปนิดหน่อย ยายก็ยังพอกินได้หน่อยนะ น้ำแกงผัดเนี่ยราดไป กินปลาเยอะๆเนี่ยปลาเนี่ยตัดบี้ไว้ให้นะกินด้วย กินปลา ปลาหมอต้องเอากระโดงหลังนี่มันออกก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวมึงไม่กิน
ฉันกินแล้วใครมัวกินข้าวแล้วใครจะแกะก้างปลาให้ยายล่ะ ฉันต้องคอยปฏิบัติยายก่อนนะ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยปลาเนี่ยกินตักเข้าไปด้วย นักร้องขึ้นแล้ว เครื่องมือดักจับก้างปลานะคะเนี่ยทุกคน
อ๋อ
เข้าไป นู่น นู่นเสือคู่ป่าดังว่า
ฮะ
ได้ยินไหมเล่าเสือคู่ป่า ยายกินข้าวมีคนร้องเพลงกล่อม ไอ้ปกมันร้องเพลงให้ยายฟัง
ก็มึงไม่กินนักเดียว
หืม ใจฉันกินเหรอ
มึงกิน
ไอ้ปังอยู่เออ